ฟลุค วชิรวิชญ์ลงเวที Miss Tiffany's 2022 หลังจากเวทีประกวดนางงามชื่อดังของประเทศไทยอีกหนึ่งเวที อย่างเวที Miss Tiffany ได้มีการประกาศรับสมัครผู้เข้าแข่งขัน ซึ่งมีเหล่าเน็ตไอดอลและชาว LGBTQ+ หลายๆคนให้การตอบรับเป็นอย่างดี ซึ่งหนึ่งในผู้เข้าสมัครที่เปิดตัวออกมาได้อย่างเซอร์ไพรส์ก็คือคุณฟลุค วชิรวิชญ์อดีตนักล่าฝันจากเวทีประกวดร้องเพลงชื่อดัง ที่ตอนนี้เปลี่ยนแปลงตัวเอง และเผยตัวตนแบบ 100% มาพร้อมกับความฝันอันยิ่งใหญ่ ที่มาลงสมัครเวที Miss Tiffany ในปี 2022 โดยที่แฟนๆ นางงามก็ได้ออกมาให้กำลังใจและชื่นชมในพัฒนาการของเจ้าตัวอย่างล้นหลาม เพื่อเริ่มต้นกับบทบาทใหม่ในฐานะนางงาม และเวทีอันทรงเกียรติเวทีเดียวเท่านั้น ที่คุณฟลุคจะขอพิสูจน์ตัวเองอีกครั้ง ทั้งนี้ขอเป็นกำลังใจให้กับคุณฟลุคกับการประกวดครั้งนี้ค่ะ